ที่ตัวเองสรุปว่า จะได้ใช้SKT ในอะไรบ้างนะคะ จริงๆตอนที่ไปอบรมมาเนี่ยก็ประมาณ2ปีกว่าค่ะอาจารย์ที่ไปอบรม SKT มากับอาจารย์ แล้วก็ ตั้งแต่อบรมมาก็ไม่ได้มีเวทีที่ว่าเราจะไปทำอะไรก็ฝึกกับตัวเองนะคะ ฝึกกับตัวเองแล้วก็ได้มีโอกาสนะคะ ว่าแล้วเราจะทำอะไรบ้างก็ถ่ายทอดให้กับคนในคณะนะคะ ถ่ายทอดให้กับคนในคณะนะคะ แล้วก็มี เจ้าหน้าที่ที่มีปัญหาเรื่องความดันโลหิตสูง เรื่องเบาหวานพวกนี้ค่ะ ในกลุ่มพวกนี้ แล้วก็จะมีหลังจากนั้นพอดีไปอบรมด้วยกันเนี่ย2ท่านกับท่านอาจารย์นิตยาค่ะ ก็เลยมาแท็กทีมกันทำ อาจารย์นิตยาเนี่ยเพิ่นทำสมาธิบำบัดอยู่เดิมอยู่แล้วนะคะ ตัวเองก็พอดีไปเห็นอันนี้แล้วเราสองคนก็มองว่า เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในคณะต่างๆของพวกเราที่อยู่รอบข้างเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องอ้วนเรื่องโน่นเรื่องนี้นะคะ CKD นี่แหละนะคะ แล้วก็ หลายคนที่มีมาปรึกษาก็เลยว่าทั้งพวกอ้วนทั้งพวกสเตรสแล้วก็นักเรียนด้วยนักศึกษาของเราด้วยค่ะ ก็เลยได้เอาตัวนี้มาทำไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็มีการเอาไปใช้นะคะในหอผู้ป่วยในช่วงที่เราขึ้นฝึกงาน ค่ะ เป็นอาจารย์สอนวิชาการพยาบาลผู้ใหญ่และผู้สูงอายุค่ะ ก็ขึ้นวอร์ดนะคะ Adult 1เนี่ยก็เป็นศัลยกรรม Adult 2เนี่ยเป็นทางด้าน คนไข้วิกฤตนะคะ เราก็ไปใช้กับคนไข้ ก็คือตอนที่ขึ้นวอร์ดเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นวอร์ดวิชาฟันดาก็ได้ใช้ค่ะ สอนเด็กที่ขึ้นวิชาฟันดา วิชาแรกของปี2ที่เขาขึ้นวอร์ดกันปฏิบัติงานกัน ก็ขึ้นไปกับเด็ก6คน ก็ฝึกตอนแรกจะยังไม่สอนเด็ก ก็พาเด็กไปทำแผลคนไข้แผล DM ที่ขา นะคะ ก็ฟันดาเขาให้ไปดู DM ที่ท้ายวอร์ดเลย เป็นแผล DM ทั้งหมดนะคะ ก็ไปทำกับคนไข้เนี่ยคือทำให้เด็กเห็นว่าเราสามารถที่จะลด ภาวะอักเสบบวมแดงร้อนได้ เด็กแต่ละกลุ่มที่ขึ้นวอร์ดด้วยก็เลยจะมีตัวเนี้ยติดตัวไปด้วย เพราะว่าจะสอนกับกลุ่มย่อยที่ตัวเองขึ้นวอร์ดด้วย วิชา Adult ศัลยกรรมกระดูกเนี่ยเห็นชัดมาก ในคนไข้ที่กระดูกข้อสะโพกหักค่ะ คุณยายข้อสะโพกหักแล้วไม่ยอมขยับตัวเลย ก็ทำอะไรก็ไม่ได้ ใครไปปูเตียงไปอะไรก็ไม่ยอมให้ทำนะคะ อันนี้คุณยายก็ ไม่ยอมให้จับแล้วก็ไม่ผ่าตัดด้วย 80 กว่าปี ท้ายสุดก็บอกว่าถ้าคุณยายอยู่เฉยๆมองดูพยาบาลแล้วหายใจไหม ก็เลยคุยกับคุณยายโดยที่เด็กอยู่ไกลๆก่อน คุยกับคุณยายแล้วก็ให้หายใจ พอหายใจเสร็จ แล้วก็บอกว่าหนูลงไปทานข้าวนะ พอขึ้นมาตอนเที่ยงเขาก็กดมือเรียกบอกว่า ทำอีกได้ไหมก็เลยบอกว่าทำอะไรเด็กก็หัวเราะว่าคุณครูพาทำอะไรนะคะเด็กก็เลยอธิบายให้เด็กฟังว่านี้คือ SKT ก็คือให้เขานั่งหายใจก่อนก็คือใช้ SKT 1แล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่ะก็ให้เขาทำเอามือไว้แค่ที่หัวยกสูงไม่ได้ค่ะก้มลูบขาเนี่ยก็ไม่ได้ค่ะเพราะว่าคุณยายจะปวดขามากก็คือรอญาติออกกลับบ้านแล้วทำ skin traction กลับบ้านอย่างเดียวเลย ปรากฏว่าคุณยายพลิกขาให้ดูบอกว่าเขาขยับขาได้จากที่เขาขยับไม่ได้เลย เด็กก็เลยมองเห็นว่าคุณครูทำอะไรหลังจากนั้นกลุ่มนี้ก็ถ่ายทอดไปให้เพื่อนต่อนะคะแล้วก็ในอีกวิชาหนึ่งก็คือวิชาวิกฤตอันนี้คือสามารถพาคนไข้ที่ wean bird ได้ยากอะค่ะ ที่เขาเป็น อะไรนะคะ myasthenia gravis นะคะ ก็ติดเครื่องช่วยหายใจแล้วก็ wean เครื่องยากอันนี้สอนเขาแล้วก็สอนยากแล้วก็ weaning แล้วก็ย้ายวอร์ดได้นะคะอันนี้ก็ส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของยาเรื่องของอะไรนะคะแต่ว่าญาติเขามองเห็นว่าอันนี้คือ weaning นะคะก็อันนี้ช่วยได้เคสแล้วก็มีเคสที่ on bird respirator แล้วก็ wean เครื่องได้เนี่ยอยู่ใน ICU อันนี้เด็กที่ขึ้นฝึกงานด้วยได้ฝึกในกลุ่มที่พาฝึกงานเนี่ยจะถ่ายทอดวิชานี้ให้เขาแต่ว่าจะทำให้เขาดู ก่อนจะทำก่อนโดยที่ไม่บอกเขาว่าทำอะไรก่อนนะคะเพราะว่ามันอยู่ในกระบวนการของ nursing care แล้วคือตัวเองเอามาใช้ในเรื่องของกระบวนการเรียนการสอนค่ะแล้วก็วิชาที่เห็นชัดก็คือวิชาผู้สูงอายุที่พาแต่ละกลุ่มออกชุมชนนะคะอันนี้สูงอายุเราจะมีการออกชุมชนแล้วไปดูแลผู้สูงอายุในชุมชนอันนี้นะคะผู้สูงอายุจะชอบมากในการที่ทำนะคะพาทำได้แล้วเด็กก็จะได้ตัวนี้ติดตัวไปในรุ่นสองรุ่นที่จบไปแล้วอะค่ะที่สอบใบประกอบวิชาชีพเมื่อกี้ก็มีบอกว่าอาจารย์หนูเอาไปใช้หนูไปสมัครงานแล้วหนูทำอยู่วอร์ดนี้หนูเอานี้ไปใช้นะคะก็จะเป็นเรื่องของการนำใช้นะคะ ในผู้ป่วยสโตรกเนี่ยทำนะคะทั้งในชุมชนแล้วก็ข้างนอกนะ พอมองแบบนี้ค่ะก็มองว่ามันก็น่าจะทำให้เกิดชิ้นงานที่เป็นชิ้นเป็นอันบ้างนะคะก็เอาไปทำเป็นงั้นก็กับอาจารย์ที่ไป อบรมด้วยกันค่ะท่านอาจารย์นิตยาแล้วก็ทำวิจัยเรื่องหนึ่งค่ะก็จะเป็นทำ mixed method ทำสมาธิบำบัดในผู้สูงอายุค่ะวัดคุณภาพชีวิตนะคะอันนี้ก็ใช้แบบเครื่องมือวัดคุณภาพชีวิตนะคะวัดอันนี้ทำไปแล้วแล้วก็อยู่ระหว่างการเขียนค่ะอาจารย์ยังไม่ได้แจ้งอาจารย์อีกทีนึงค่ะแต่ว่าทำวิจัยไปแล้วแล้วก็เก็บข้อมูลหมดแล้วค่ะเหลือเรื่องของการเขียนแล้วก็นำเสนอผลงานค่ะตัวนี้เป็น Mixed Method ก็คุณภาพชีวิตดีขึ้นนะคะทำในผู้ป่วย48รายค่ะ แล้วก็ ในระหว่างที่ทำวิจัยชุดนี้ค่ะจะมีการเรียนการสอนที่เป็นวิชาการศึกษาอิสระด้วยมีเด็กที่อยู่ ในกลุ่มของตัวเองที่ต้องดูแลเรื่องของวิชา IS อยู่3รายค่ะ ก็ให้เด็กทำแต่ว่าให้เด็กทำแค่ลองใช้เครื่องมือเช่นแบบสอบถามเรื่องของวัดความเครียดเรื่องของวัดความดันความดันลดลงความเครียดลดลงใช้แบบวัดแล้วก็เรื่องของความอ้วนค่ะน้ำหนักที่ลดลงแล้วก็วัดเรื่องพวกนี้เด็กก็ทำเป็น short course ของเขาประมาณสัก2เดือนของเขาก็เสร็จค่ะแต่เด็กกลุ่มนี้เขาก็จะลงไปช่วยเก็บวิจัยด้วยในตอนหลังเพราะว่าตอนที่ทำ IS เนี่ยไม่ได้ให้เด็ก ไปยุ่งกับเคสที่ทำวิจัยค่ะแต่เขาบอกว่าหนูขอลงไปเรียนรู้อีกรอบนึงค่ะอันนี้ก็ได้มานะคะนอกจากนั้นก็จะแทรกในหัวข้อที่สอนนะคะในปริญญาตรีนะคะในชั่วโมงที่ตัวเองรับผิดชอบนะคะในหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาลแล้วก็มีการอบรม CG การดูผู้ดูแลผู้สูงอายุค่ะอันนี้หลักสูตรที่กำลังอบรมอยู่ก็เอาไปสอนในกลุ่มผู้มาอบรมด้วยนะคะนอกจากนั้นก็ให้ในกลุ่ม Advisory ตัวเองนะคะบุคลากรคุณแม่อายุ80กว่านะคะตอนนี้อยู่บ้านคนเดียวแล้วโควิดเยอะนะคะอันนี้ก็สอนคือครูกลุ่มญาติๆเนี่ยจะสอนเรื่อง SKT 1 กับ 3 ค่ะคุณแม่นี่จะเป็นหายใจแล้วก็ลูบขาเป็นเบาหวานความดันค่ะแล้วก็ญาติๆเป็นเบาหวานความดันก็ให้ทำท่านั่งนะคะนั่งลูบขา นะคะ30ลมหายใจนะคะแล้วก็พวกลูกหลานที่เป็น ญาติพี่น้องค่ะก็จะมีเคสหนึ่งที่เป็น CA breast ค่ะ CA breast แล้วท้ายสุดเนี่ยเขาเป็น end stage นะคะแล้วก็มาโรงพยาบาลแต่เคสเนี้ยสอนตั้งแต่ เขาเริ่มรู้ว่าเขาป่วยสอน SKT ก็คือท่า1กับท่า3 2 3ค่ะตอนนี้ในเคสเนี้ยพอป่วยหนักแล้วมาโรงพยาบาล on เครื่องช่วยหายใจนะคะ on เครื่องช่วยหายใจแล้วตอนนี้คนไข้คือ เขาอยากกลับบ้านจริงๆก็คือเอาไปตายบ้านแหละ ในวันที่ discharge ค่ะวันนั้นใส่ tube ไป3รอบ อยู่ที่โรงพยาบาลขอนแก่น แล้วก็ท้ายสุดก็คือเอากลับบ้านแล้วก็ระหว่างทางที่จะกลับบ้านนะคะ ก็ประมาณสัก150กิโลซึ่ง เขาดึง tube ก่อนอายุ40ปีค่ะ40กว่าปีเป็นหลานสาวตอนนี้ก็เอายังไงเพราะว่าสิ่งที่นั่นคือเขาต้องกลับไป ขอลาแม่เพราะว่าแม่เขาไม่รู้ว่าเขาป่วย หนักถึงขั้นว่าต้องเสียชีวิตแล้วเพราะว่าแม่เขาเป็นเบาหวานความดันก็ไม่มีใครเล่าให้ฟังสักเท่าไหร่ก็บอกว่าป่วยหนักอะไรเงี้ยแต่ณวันที่เราจะเอากลับคือความหมายคือเอาไปเดทที่บ้าน ก็รถ refer ค่ะก็ดึง tube เลยเสร็จเอาจะใส่ tube ไหมเอาไม่ใส่ก็แล้วกันแล้วแต่บุญแต่กรรมเราก็บอกเขาว่า ไปให้ถึงบ้าน นะคะ80 150 กิโลไปให้ถึงบ้านเพื่อที่จะไปขอขมาแม่ก่อนแล้วค่อยไปค่อยลาอะไรเงี้ยค่ะก็ตรงเนี้ยก็บอกเขาแล้วก็บอกว่าให้หายใจเหมือนที่เราสอนนะคะก็คือ SKT 1 อันเนี้ยเขาเคยฝึกมาค่ะก็ให้หายใจเหมือนที่เราบอกเขาก็พอจะมีสติอยู่บ้างแต่ส่วนหนึ่งที่ตัวเองทำก็คือท่าที่อาจารย์ช่วยสอนท่าสุดท้ายที่เป็นเรื่องของการ
Recording stopped.
ช่วยฟื้นคืนชีพอะค่ะอาจารย์ตัวเองได้ก็คือ
Recording in progress.
ระหว่างที่นั่งรถ emergency กลับค่ะก็คือกลับไปพร้อมกับเขาเลยขอแค่ว่าให้เขาถึงบ้านขอแค่ว่าให้เขาไปถึงน้าสาวที่เขาจะได้ดูแลได้ดูลูกสาวแค่นั้นก็คือหายใจพังงาพังงาไปไม่ได้ออนคิวไม่ได้ก็ใส่แค่แคนูล่าไปค่ะยาอะไรไม่ได้เอากลับเพราะว่าคิดถึงว่าถึงบ้านเนี้ยเดทแน่ๆไม่เกินวันอะไรเงี้ยค่ะก็ทำท่าช่วยฟื้นคืนชีพให้ในระยะในระหว่างที่เดินทาง ค่ะแล้วเสร็จถึงบ้านก็เปลี่ยนเสื้อผ้าให้คนก็มาเต็มบ้านเลยค่ะอาจารย์ก็คือเคสเนี้ยเขารับรู้เพราะว่าญาติพี่น้องสามีเขากับ พ่อเขากลับไปบอกแล้วว่าให้เตรียมบ้านเลยเพราะว่าจะเอากลับไปตายบ้านค่ะพอเอาลงบ้านเสร็จอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรรออย่างเดียวค่ะเสร็จก็อ้าวคนไข้ยังไม่ไปพรุ่งนี้ก็ยังดีอยู่ วันต่อมาเริ่มพูดได้กินได้เคสเนี้ยค่ะให้เขาทำ SKT ที่ได้ก็คือ หายใจนะคะแล้วก็ท่าที่เอามือไว้บนศีรษะค่ะ ก็แต่เขายกสูงไม่ได้ก็ให้แค่แปะไว้ที่ไหล่ แล้วก็ให้บอกเขาว่าหายใจแบบเดิมอาจารย์คะเคสเนี้ยอยู่ได้2 เดือน เดินได้ด้วยค่ะอาจารย์คือตัวเองอ่ะด้วยความที่ตัวเองเป็นพยาบาลนะคะคือเดทเนี้ยถึงบ้านรอดเนี้ย ถือว่าเยี่ยมแล้วอะค่ะ คือทุกคนคือเหมือนจะจัดงานศพรอเลยอะค่ะ เตรียมบ้านกันหมดชาวบ้านมาเต็มหมดนะคะช่วงที่โควิดเข้ามา ก็ คือไม่ได้คิดว่าเคสเนี้ยจะอยู่ได้ถึง2 เดือนเลย แค่ขอให้เขากลับไปถึงบ้าน ด้วยตัวเองก็เชื่อว่า ด้วยสิ่งที่ตัวเองทำเชื่อในเรื่องของการช่วยฟื้นคืนชีพแล้วก็เชื่อว่าในสิ่งที่เขาทำเคสเนี้ยลุกได้นะคะในช่วง2 เดือนลุกนั่งได้เดินโดยใช้ walker frame ได้ ค่ะรดน้ำทำโน่นทำนี่อะไรแล้วเขาก็ไปโดยที่เขาจัดการกับภาระทั้งหมดของครอบครัวเขาได้หมดเลย ค่ะแล้วท้ายสุดเขาก็ไปอย่างสงบช่วงที่เขาปวดค่ะด้วยเราไม่ได้เตรียมว่าเราจะเอายาอะไรกลับไปเลยแล้วหายาอะไรไม่ได้เลยค่ะอาจารย์ สิ่งที่ได้เนี่ยค่ะเป็นกัญชาสกัดให้สามีเขาที่เป็นตำรวจหามาให้ช่วยไม่ได้เท่าไหร่ค่ะแต่ก็โอเคแต่สิ่งที่ทุกครั้งที่บอกเขาก็คือหายใจ บอกเขาว่าถ้าเมื่อไหร่ที่หายใจแบบที่บอกได้เขาก็ยังมีชีวิตอยู่ เขาก็อยู่ให้แม่เนี่ยดูแลอยู่ประมาณ2 เดือนค่ะแล้วเคสนี้ก็ไปอย่างสงบไปในวันที่อยู่ด้วยค่ะอาจารย์ แล้วยาแก้ปวดตัวอื่นไม่ได้ใช้เลยนะคะอันนั้นก็คิดว่าจะเป็นเคสที่ตัวเองแบบเอาไปใช้กับคนไข้ที่แบบว่าเป็นเคสของตัวเองจริงๆแล้วมองเห็นว่ามันได้ใช้ทุกอันของความเป็น สมาธิบำบัดของอันนี้ค่ะแล้วก็คิดว่าก็คงหมดแค่นั้นนอกนั้นก็คงได้ทำกับคนที่อยู่คณะกับคนที่เรารู้จักวนเวียนมากับนักเรียนนักศึกษาของเราอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอโควิดมาค่ะอาจารย์โควิดมาก็ได้ไปช่วยฉีดยาค่ะอาจารย์ก็เป็นจิตอาสาไปฉีดยาไปฉีดวัคซีนช่วยค่ะ เขาให้เป็นมือฉีดค่ะเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาก็จะเป็นฝ่ายเตรียมฝ่ายอะไร ในช่วงที่ช่วงบ่ายคนไข้น้อยลงก็จะมีกลุ่มที่ไม่ผ่านก็คือกลุ่มที่ ปกติเขาบอกว่ามาโรงพยาบาลทุกครั้งความดันสูงความดันสูงกันจริงๆค่ะ200นะคะเจอเคส200เนี่ยอยู่2รายในวันเดียวกันแล้วก็เจอ180ขึ้นเนี่ยค่ะอยู่5รายวันนั้นนะ7รายที่ดูแลค่ะก็เลยได้เล่าให้อาจารย์ฟังอาจารย์ก็เลยบอกว่างั้นมาแชร์ประสบการณ์หน่อยไหมนะคะแต่ว่าพอตัวเองไปดูตรงนี้ค่ะทุกคนที่มาวัดค่ะมาวัดเนี่ยความดันขึ้นจากเดิมเนี่ยนะคะจากที่เคยวัดอยู่บ้านได้ในพวกที่เป็น hypertension เนี่ยค่ะทุกรายความดันขึ้นจากเดิมเนี่ยประมาณ20ค่ะตัวบนตัวล่างนะคะก็คือต้องนั่งมีเคสหนึ่งที่มาแล้วก็2วันละไม่ได้ อยากฉีดวัคซีนมากเป็นอาจารย์อยู่ในมอค่ะ อยากฉีดวัคซีนมากมา2วันได้ยาลดความดันก็ไม่ลงแล้วอาจารย์เขาก็พยายามที่จะนั่นเลยบอกว่างั้นอาจารย์ ฝึกหายใจไหมที่ตัวเองให้ทำเนี่ยก็คือจะเป็น SKT1 ค่ะอาจารย์ด้วยสภาพที่เขาจัดให้เนาะที่นั่งพักของเขามันจะ เป็นโถงโล่งค่ะอาจารย์ก็เลยว่างั้นก็เอาแค่นั่งหลับตาแล้วก็หายใจแล้วกันจะไม่ต้องยกมือขึ้นอะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวจะเป็นที่แบบ นั่นมากเกินอะไรเงี้ยค่ะเขาก็นั่งทำในช่วงที่สอนค่ะ2รายที่เป็น BP สูงนะคะเคสหนึ่งเนี่ยนอนอยู่แล้วเคสหนึ่งนั่งอยู่แล้วก็อีก5เคสเนี่ยฟังค่ะแล้วก็สอนไปพร้อมกันเลยค่ะทั้ง7รายเนี่ยผ่าน แล้วเคสที่เป็นอาจารย์ ในมอค่ะอาจารย์ก็บอกว่าเขาทำ SKT มาเหมือนกันเขาก็ถามว่าอันนี้ใช่ SKT ไหมเพราะตอนที่บอกก็คือบอกว่า ฝึกหายใจ แล้วฝึกวิธีแบบนี้มันเป็นวิธีผ่อนคลายเขาบอกว่าใช่ SKT ไหมบอกใช่ค่ะเขาบอกว่า งั้นเขาก็ทำผิดค่ะอาจารย์เขาบอกว่าเขาทำทีละ10ครั้ง ค่ะ10ลมหายใจแล้วก็พักแล้วก็10ลมหายใจแล้วก็พักค่ะอาจารย์ ก็คือ10ลมหายใจแล้วไปทำอื่นๆเขาบอกว่างั้นที่เขาทำมาเป็นปีๆเขาทำผิดแล้วบอกอาจารย์ก็ไปดูคลิปใหม่นะคะอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ส่งผลมาอยู่ค่ะว่าเขาไปทำต่อเนื่องเคสทั้งหมดนะคะ5เคสเนี่ยก็ได้ฉีดยาหมดแล้วก็มีเคสบอกว่ากลับมาดูฉันหน่อยฉันได้ฉีดยาแล้วนะอะไรเงี้ยค่ะก็ขอบคุณกันไปนะคะอันนี้คือโควิดซึ่งพอมีเวลาก็จะวิ่งจากฉีดยาแล้วก็ถ้าคนไข้น้อยลงก็จะออกมาช่วยตรงนี้ค่ะเป็นห้อง observe ตอนนี้ก็นึกว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมันก็จะมีอีกกรณีหนึ่งว่า เป็นคนที่บ้านเหมือนกันค่ะเด็กที่บ้านกลับจากกรุงเทพนะคะอาจารย์แล้วก็ ติดโควิดมาค่ะมาด้วยไข้ไอหอบเลย กลับถึงบ้านนะคะบ้านเดียวกันนี่แหละนะคะบ้านที่คุณยายอยู่ แล้วก็เขาก็ไปรับกลางคืนเลยแล้วก็มาเข้าโรงพยาบาลที่ศรีนครินทร์เลยค่ะมาเข้า โรงพยาบาลสนามนะคะที่ศรีนครินทร์เลยนะคะก็มาคืนนั้นเลยตอน 5 ทุ่มค่ะ ก็ยังไม่ได้ใส่เครื่องช่วยหายใจแต่ว่าหอบไข้ไอนะคะก็อยู่ โรงพยาบาลสนามก็เลยโทรไปคุยตอนเช้าที่ทราบข่าว เขาบอกว่ากำลังไข้แล้วกินอะไรไม่ได้เลยแล้วมีคลื่นไส้อาเจียนค่ะแล้วหมอก็เริ่มให้ยาค่ะก็เลยบอกว่าถ้ายังหายใจได้อยู่ ไอช่วงที่คุยกันเขาก็ไอด้วยอะค่ะก็เลยบอกว่าถ้าหายใจได้อยู่ลองหายใจแบบนี้ดีไหมเป็นเด็กผู้ชายค่ะก็เป็นรุ่นอายุ40ก็คือเป็นเด็กพวกนี้เป็นเด็กที่ตัวเองเลี้ยงมาค่ะก็เลยบอกว่าหายใจตามที่บอกหน่อยได้ไหม เขาก็ทำแล้วก็เขาก็พยายามหายใจแล้วก็มีไอช่วงนั้นแล้วก็จะต้องส่งข้อมูลให้ญาติก็เลยบอกว่างั้นขออนุญาตอัดคลิปหน่อยนะคะจะเป็นคลิปเสียงนะคะอาจารย์คะเป็นภาษาอีสานค่ะอาจารย์อาจจะฟัง รู้เรื่องไม่รู้เรื่องว่าอันนี้คุยกับหลานแล้วพอดีอัดคลิปไปให้แม่ตัวเองแล้วก็พวกพี่ป้านะอาฟังด้วยอะค่ะอาจารย์ขออนุญาตเปิดคลิปนะคะ
มื้อละ เออ แล้วเป็นจั่งใดอ้าวเว้าสู่ฟังแหน่
อันนี้คือเขาฝึกค่ะอาจารย์ฝึกไปแล้วรอบเช้า
อืม เหรอ หมอลดยา อา เป็นหยังหมอเคยลดยาหมอว่าจั่งใดหมอตรวจแล้วว่าจั่งใดแหน่ อืม อืม
เขาบอกว่าเขาดีขึ้นในขณะที่เขาเพิ่งทำ2รอบคือเช้ากับเที่ยงค่ะอาจารย์
เอ เราเมาได้เฮ็ดบ่ เมาได้ฝึกคือพี่ดอนบอกบ่
ครับ
เฮ็ดจังไดเฮ็ดตอนใดแน่เอาเมื่อวาน
เคยก่อน
เมื่อวานเฮ็ดตอนใดแน่
ตอน ที่เดียวตลอดเมื่อวาน
เด้รอบละจักเทื่อ
ตอนเย็น ไม่ได้ว่า
เออ
2 ทุ่มกว่า2 ทุ่มนึง
เออ
กว่าเลยไปแม่ก็ไป3 ทุ่มกว่า4 ทุ่มได้แล้ว
เด้
เดียวมันครับ
แล้วตอนเมาเฮ็ดจากลมหายใจ
แล้ว40แล้ว
เอาอย่าเกิน40เนอะ
ครับเอาเที่ยวละ40
แม่นเอามือไว้เทิงหัวกับเอามือวางไว้ซื่อๆอันใดดีกว่ากัน
เอาวางไว้เทิงหัวผมต้องเอาสุกเข้าไปในจะ แต่ว่า ไอ้
มันไอตอน
ตอนแรกมันจะไอนะ
แม่นเออค่ะค้างไว้เทิงหัวก่อน
ก็เลยเพราะนั้นนี่ มันก็เป็นปัจจัยตัว
แม่น
ของผู้เลยถึงหัว สุกเข้าไปแต่ว่ามันไอ
อ๋อเออเออเออค่อยๆเฮ็ด
แต่ว่าคันมันวางธรรมชาติ มันเขามันเลยว่าไอ
อืมอืมอืม
เพราะว่าผมอยากที่เรา
ตัวเองรู้
ค่ะ
ตัวเองรู้สึกว่า
ค่ะอาจารย์ก็เคสนี้ค่ะก็เข้าโรงพยาบาลไปก็ครบ14วันแต่ว่าเขาให้ห้องที่นอนนะคะจะอยู่ด้วยกัน4คน ค่ะก็จะมีเขาแล้วก็อีก4คนอีก3คนอยู่ด้วยกันค่ะก็ไข้สูงทั้งหมดเลยเพื่อนเป็นด้วยค่ะก็บอกตัวเขาเนี่ยวันเดียวไข้ลงเลยค่ะเขาบอกว่าจากที่ตัวลุมๆแล้วก็ทานข้าวไม่ได้คือไม่รู้รสก็คือข้าวมาคือโยนทิ้งขยะหมดเลยพอเดย์2เนี่ยเริ่มรับรสได้ค่ะแล้วก็ไข้ลงตัวเย็นลงตอนแรกเนี่ยให้นั่งหายใจเฉยๆเพราะว่ายกแขนไม่ได้เขาจะไอพอรอบต่อมาก็บอกว่าเอามือวางไว้ที่หัวเฉยๆก่อนนะคะเพื่อให้ปอดขยาย ก็ทำได้ดีขึ้นแล้วตอนนี้กลับบ้านแล้วเขายังทำต่อค่ะอาจารย์ตอนนี้ยังไปกักตัวที่ทุ่งนาอยู่อีก14วันค่ะเขาบอกว่าเขาทำต่อเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเย็นแล้วก็สดชื่นตอนเช้าค่ะแล้วก็ช่วงที่เขาอยู่4คนเนี่ยก็ ขอให้เขาเปิดเสียงแล้วก็ให้เพื่อน4คนที่อยู่ในห้องเดียวกันเนี่ยทำด้วยค่ะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ตัวเองได้นำใช้จริงค่ะก็แล้วตอนนี้ที่ตอนนี้ที่สารคามค่ะกำลังกระจายเยอะเขาจะเปิด เปิด โรงพยาบาลสนามอันที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้แต่ว่าเป็นของมอค่ะอาจารย์จะมาเปิดในมอแล้วก็ให้อาจารย์พยาบาลที่เป็นด่านที่เป็น ด่านที่ 2-3 เนี่ยค่ะไปช่วยค่ะก็ตอนนี้ มาแล้วค่ะ ก็น่าจะได้ไปคิดว่าจะพาไปทำอันนี้แหละนะคะในตอนที่ตัวเองไปขึ้นเวรนะคะนอกจากนั้นก็ตัวเองทำนะคะทุกวันตอนเช้ากับตอนเย็นค่ะก็จะเป็น ค่ะ ท่า1กับ2นะคะอันนี้แล้วก็1กับ7ค่ะ ที่ทำในช่วงที่ถ้าต้องไปช่วยวันไหนที่ต้องไปช่วยฉีดวัคซีนก็จะทำวันละ3รอบนะคะทำท่าที่7ด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ตัวเองได้ใช้แล้วก็อีกอันนึงค่ะจะเป็นเรื่องของ นะคะ เรื่องของวิจัยอะค่ะอาจารย์แต่วิจัยก็พูดไปแล้วเนาะค่ะ ค่ะก็ประมาณเนี้ยค่ะอาจารย์ พอดีจะไม่ได้เก็บอ๋อมีอีกอันนึงค่ะอาจารย์ IS ค่ะอาจารย์ IS 3รายค่ะ IS 3รายที่ให้ทำมาค่ะจะ มีเคสหนึ่งที่เขาเป็น ซึมเศร้าแล้วพอดีเขาบอกว่าอาจารย์หนูอยากอยู่กับอาจารย์แล้วทำก็เลยให้เขาทำเรื่องของ stress ค่ะก็เลยบอกว่าหนูอยากทำซึมเศร้าค่ะอาจารย์ตัวหนูเองเลยบอกไม่เอาเอาแค่ stress พอค่ะนะคะก็ให้เขาวัดแค่ stress ค่ะอันเนี้ยก็ทำเสร็จแล้วตอนนี้เด็กมีโอกาสที่ได้ไปญี่ปุ่นค่ะไปนำเสนอวิจัยแล้ววิชา IS แล้วก็ไปนำเสนอนวัตกรรมค่ะ เขาก็บอกว่าเขาได้ไปเขาได้ถูกเลือกเลยบอกว่าอ้าวเหรอได้ถูกเลือกที่จะไปญี่ปุ่นเหรอเขาเลยบอกว่าคนอื่นเตรียมข้าวของที่จะไปค่ะแต่ว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้เตรียมอะไรเลยเลยบอกว่าก็ไม่ต้องเตรียมอะไรเพราะว่าเราใช้ตัวเราเป็นโมเดลในการที่จะสอน ก็เด็กไปถ่ายทอดอันนี้ค่ะให้กับ ญี่ปุ่นค่ะที่เขาไปนำเสนอผลงานพร้อมกับคณะ ก็ไปทำท่า SKT ค่ะเป็นที่แบบเฮฮาอยู่ค่ะอาจารย์เขาก็บอกหนูคุยไม่รู้เรื่องหนูใช้ท่าทางของหนูเอาอะไรเงี้ยค่ะเด็กเขาเล่าให้ฟังแต่ว่าเขาก็ส่งรูปมาให้ดูเมื่อ2 ปีก่อนหนูหาไม่เจอแล้วค่ะอาจารย์ ก็อันเนี้ยก็ได้ไปนำเสนอที่ญี่ปุ่นด้วยค่ะอาจารย์ ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณอาจารย์ค่ะที่แบบถ่ายทอดวิชาให้ค่ะเอาใช้แบบทุกขณะจิตของการทำงานค่ะมันหมายถึงว่าที่พูดมาทั้งหมดมันหมายถึงว่าตัวเองใช้ในชีวิตประจำวันไปแล้วค่ะในการเรียนการสอนแล้วก็การดำเนินชีวิตค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณอาจารย์มากๆค่ะ